คลึงครีม วอร์มครีมให้ทั่วทั้งฝ่ามือค่ะ โอเค ลูบครีมนะ โอเค ลูบลงมาถึงฝ่ามือ อ่ะ จับแขนลูกค้าหงายท้องแขนขึ้น นี่ท้องแขนหงายขึ้นนะ เอฟลาดแขนด้านนอกก่อนนะคะ ใช้มือวางแบบนี้ ลูบขึ้นถึงหัวไหล่ มีน้ำหนัก ลงเบา ทำสามครั้ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เปลี่ยนข้าง เอาด้านในทำ ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง โอเค อันนี้คือท่า F เนาะ กองข้าวเอาให้ อ่ะ เสร็จแล้วท่าม้วน ท่าม้วนเนาะ กางง่ามนิ้วโป้งออก ครอบลงไป ข้อมือถึงข้อพับนะคะ ให้ได้สองวง ดันขึ้นม้วนหนึ่ง ดันขึ้นม้วนสอง แล้วก็ขึ้นข้างบน ม้วนหนึ่ง ม้วนสอง ครั้งที่สาม กลับมือเก็บหัวไหล่ลงมา นี่คือหนึ่งเซต ทำสองเซต หนึ่ง ขึ้นหนักลงเบา อันนี้วงที่สอง หนึ่ง สอง เก็บหัวไหล่ลงมา โอเค เปลี่ยนมือทำด้านใน กางง่ามนิ้วโป้งออก ดันขึ้นม้วนหนึ่ง ม้วนสอง ม้วนหนึ่ง ม้วนสอง กลับมือเก็บหัวไหล่ลงมา เซตที่สอง เสร็จแล้ว ใช้ฝ่ามือวนหลังมือ ใช้มือข้างที่ถนัดทำ วนหลังมือทวนเข็มนาฬิกาสามครั้ง นวดนิ้ว จากโคนเล็บไปหาโคนนิ้ว สามวง สี่นิ้วรองไว้ นิ้วโป้งนวด หนึ่ง สอง สาม รูดออกมา นี่คือหนึ่งเซต ทำสองเซต หนึ่ง สอง สาม รูดออกมา แล้วก็บีบข้างนิ้วหนึ่งที 3 วินาทีปล่อย เปลี่ยนนิ้ว สามวงเป็นหนึ่งเซต แล้วก็รูดออกด้านข้าง รูดออกด้านข้าง สองเซตพอ บีบ ขึ้น สาม รูดออก หนึ่ง สอง สาม รูดออก บีบ สองนิ้วนี้ สามนิ้วนี้ใช้มือนอก อีกสองนิ้วนี้ใช้มือใน เปลี่ยนมือทำ วนออก แล้วก็รูด แล้วก็บีบ โอเค เสร็จแล้วกดจุดง่ามนิ้วนะคะ เอานิ้วโป้งเข้าหว่างนิ้วค่ะ แล้วก็กดระหว่างกระดูกสองอันนี้นะคะ หนึ่งครั้ง เปลี่ยนจุด จุดที่สอง จุดที่สามเปลี่ยนมือค่ะ จุดที่สี่ ง่ามนิ้วโป้ง แต่เอียงไปทางฝั่งสันนิ้วชี้ เอียงไปทางนิ้วชี้นะคะ สี่ โอเค รีดเส้นหลังมือนะคะ ตรงช่วงนี้หนัก เนินกระดูกเบา ลงถึงข้อมือ กลับลง